สวัสดีครับเพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็ พบกับผมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็แนะนำตัวนิดนึง ผมเอโขไทยนะครับ ก็ เป็นชื่อง่ายๆที่ชื่อเล่นชื่อเอเนาะแล้วก็ อยู่สุโขทัยคนสุโขทัยก็จะเรียกชื่อจังหวัดตัวเองสั้นๆว่าโขทัยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเป็นชื่อที่ เพื่อนๆในวงการเรียกเอโขทัยนะครับก็ หลักๆก็เป็นใช้คำว่าผู้ชื่นชอบในศาสตราวุธโบราณแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้คำว่านักสะสมเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีของสะสมกับเขานะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าใช้คำว่า นักสะสมแล้ว มันไม่มีของเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยครับก็ดาบดีอยู่ในใจช่วงนี้ <laughs> ก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับก็ ใครมีศาสตราวุธโบราณ หรือว่า มี ดาบมีง้าวมีหอกของบรรพบุรุษแล้วไม่รู้ว่า <coughs> เป็นของที่ไหนมันเก่าไหมส่งมาถามได้นะครับไม่ซื้อไม่ขายก็ให้ข้อมูลได้นะครับว่า อันนี้เป็น ของ ช่วงไหนสกุลช่างไหนนะครับก็พอมีความรู้บ้างที่จะสามารถ แนะนำได้เบื้องต้นนะครับ ก็ติดตามผมได้ทาง2ช่องทางนะก็เป็น YouTube ช่องเพื่อนรักดาบอันนี้นะครับ แล้วก็มีเพจ Facebook ชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะครับ คำว่าเพื่อนรักดาบพิมพ์ยังไงก็เดี๋ยวดูที่หน้าปกนะครับก็พอดีคำว่ารักต้องพิมพ์ว่ารอเรือไม่หันอากาศกอไก่แล้วก็สอสลาสลันมาจากคำว่า รักษานะครับ ก็ช่วงนี้ อากาศ หน้าหนาวไม่หนาวเลยนะครับที่สุโขทัย ก็แต่ก็ยังเย็นๆสบาย วันนี้มีอะไรมาให้ชมนะครับวันนี้มี ดาบเข้ามาใหม่อยู่3เล่มนะครับแล้วก็มีเล่มที่น่าสนใจอยู่เล่มหนึ่งนะครับก็เลยให้ ชื่อตอนว่า ดาบลำพูน หรือดาบทหารลำพูนนะครับ เป็นตอนปลายเปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง EP แบบนี้เคยรู้สึกเคยทำไปครั้งหนึ่งละ EP ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันมีดาบน่าสนใจเข้ามาก็เลยเอามาให้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ทักมาทางไลน์นะครับมาทางYouTube คอมเมนต์บ้างนะครับของผมเป็นยูทูบเบอร์มือสมัครเล่นนะครับทำ เพื่อจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะนำดาบที่ผ่านมือมา มาบันทึกไว้ให้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ให้เป็นแนวทางกับนักสะสมรุ่นใหม่จะได้ไม่หลงทางนะครับแล้วก็เอาไว้ดูเองด้วย ส่วนยอดวิวยอดผู้ชมก็ น้อยมากนะครับหลักร้อยแต่ก็ยังมีคนทักมาให้กำลังใจก็อย่างที่เคยตั้งปณิธานไว้นะครับ1คอมเมนต์1เสียง1คนดูก็จะทำให้ดูนะครับแล้วก็ว่างช่วงไหนก็ จะทำให้บางทีอาจจะหายไปบ้างเลยนะครับช่วงนี้แต่ว่าคงไม่เกินอาทิตย์นะครับก็พยายามจะหานู่นหานี่มาทำให้รับชม เพื่อนๆที่เพิ่งรับชมหรือว่าเข้ามารับชมประจำก็ฝากคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจบ้างนะครับจะได้รู้ว่ามีคนชมจะได้ทำให้ดูนะครับสำหรับ ยูทูบเบอร์มือสมัครเล่นโอเคคุยเยอะละมาดูดาบดีกว่านี่ อันนี้ที่บอกเป็นดาบน่าสนใจอันนี้เป็นดาบสภาพเก่านะครับเล่มแรก อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นดาบดูข้างนอกก่อนอันนี้หวายก็เดิมๆนะครับ ท้ายไอ้ที่ผมพันสายสิญจน์ไว้อย่างเงี้ยเป็นการเก็บงานได้อย่างหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเนี่ย ดาบมันเก่าแล้วหวายมันจะหลุดตรงท้ายแล้วก็สายสิญจน์พันไว้นะครับ ก็เก็บงานได้สวยตรงนี้คอมันแตกนะครับ คอมันแตกเนี่ย เราก็มีวิธีอยู่2วิธีถ้าคนที่ชอบแบบสมบูรณ์เลยก็ ส่งไปทำหวายเพิ่มได้นะครับแต่นี่ลูกค้าบอกไม่เป็นไรไม่ซีเรียสให้ จัดการให้เบื้องต้นเลยผมก็ใช้สายสิญจน์พันให้นะครับมันก็จะ แมทกันพอดีนะครับ ฝักก็ยังสมเชือกเดิมนะครับนี่เชือกเก่าๆเลยอายุเป็น100 ปี ฝักก็ยังสมบูรณ์นะครับ ไม่แตก ก็ถือว่าเป็นดาบเก่าสภาพที่เก่าเก็บนะอย่างนี้ครับ ดาบนี้น่าสนใจก็คือดาบเล่มนี้ได้ที่ลองนะครับอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับก็เลยทางวังชิ้นขึ้นไปลองนี่เขาถือเป็น บ่อเหล็กโบราณของทางล้านนานะก็คือสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะใช้เหล็กบ่อรองได้ต้องเป็นระดับเจ้านายนะครับ หรือว่าระดับ เจ้าเมืองที่เอาเหล็กไปทำที่ใช้ในล้านนานะครับก็ถือเป็นบ่อเหล็กที่ ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็ มีความเชื่อคล้ายๆ เหล็กน้ำพีครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่อันนี้ก็คือพบเจอที่ลองเลยนะ แล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยให้ดูอันนี้ผมยังขัดไปรอบนึงครับขัดเอาผิวออก เนื้อเหล็กมันจะออกดำเงาประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดเพิ่มเดี๋ยวว่าจะขัดเพิ่มให้ลูกค้านิดนึงนะครับเนี่ยเหล็กมันจะตอนขัดไปจะเห็นดำเงาเลย ก็พอแยกได้นะครับ ถามว่า 100% ไหมก็แค่เป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าเหล็กสีลักษณะนี้น่าจะเป็นเหล็กเมืองรองอะไรเงี้ยผมก็ใช้ประสบการณ์ตัวเองนะ <laughs> แต่เล่มนี้คือมันชัดเจนว่ามันได้มาจากอำเภอรองเลยนะครับ เนี่ยใบก็สวยนะ เดี๋ยวบางทีอาจจะส่งให้ลูกค้าแบบนี้ให้เขาลองไปขัดเองเขาจะได้เห็นสีนะครับเนี่ย เป็นดาบ ที่ค่อนข้างสวยมาก อันนี้เล่มแรกนะที่เข้ามา ก็มิติดาบ ด้ามประมาณ11นิ้วนะครับสันหนามาก สัน12มิลเลยเล่มนี้ สุดยอดเลยเนี่ยสันหนาปึกเลยสัน12มิล ใบ21นิ้วนะครับพอดี ถือเป็นดาบที่สวยมากเล่มนะก็คือมองอาจจะเห็นขี้เหร่ขี้เหร่ ในรูปที่ถ่ายแต่ตัวจริงสวยมากเนี่ยใบเหล็ก ถือว่า เป็นดาบที่สวยมากน่าสะสมนะครับ เล่มแรกผ่านไปนะครับเป็นดาบ เมืองรองดาบแพร่เมืองรองนะครับ เล่มที่สอง อันนี้ถือว่าเป็นดาบ ค่อนข้าง หายากนะเนี่ยนะครับเล่มนี้ผมลงไปเนี่ยเป็นดาบกึ่งดาบศอกเหมาะมือมาก มีน้องที่เขาเห็นคุณค่ารับไปแล้วนะครับ เล่มนี้เนี่ยเป็นดาบ ลำพูนนะครับดาบเมืองก็จะไม่ยาวมากประมาณใบประมาณ18นิ้วนะครับ อันนี้ตอนที่ผมได้มาเนี่ยก็คือมีฝักเดิมมีด้ามเดิมแต่หวายมันหายนะ แล้วมีตะหวาเดิมเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยตะหวาลำพูนเนี่ยเป็นทองแดงตัวนี้ตะหวาเดิมแล้วก็ทำตะหวาทองแดงขึ้นไปอีกอันนึงรับกับฝักให้มันพอดีกันนะครับอันนี้ทองเหลืองพูดผิด นี่ด้ามนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยงานฝีมือระดับครูเลยนะครับเนี่ย อันนี้ ครูโอนะครับอาจารย์พรชัยตุ้ยดงนะครับ ก็ครูสูงสุดของเราทางสายเหนือนะครับเนี่ย เป็นคนบูรณะให้นะครับ แล้วก็เชือกเขาเป็นสายรัดคัมภีร์ ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มเฉพาะเชือกนี่ก็ 1,500แล้วนะครับเนี่ย <coughs> ก็เป็นสายคัมภีร์เก่าสายคัมภีร์โบราณนะครับ แล้วฝักก็เป็นฝักเดิมสมบูรณ์เลยลงรักดำๆนะครับเนี่ย ดาบเล่มนี้เนี่ยเหมาะมากพกไปไหนมาไหนเดินถือติดมือไม้ติดมือมันใช้งานได้จริงแล้วใบมันสวยมากนะครับนี่ เขาเรียกทรงไว้ลำพูนนะจะเป็นทรงนี้เลย แต่นี่เป็นนี่เป็นลำพูนตาเต่านะครับนี่ เต่าลำพูนเห็นไหมจะสวยๆชัดๆลึกๆอย่างนี้ สันจั่วประมาณ9มิลนะครับ เนี่ยใบสวยมากเลยเนี่ยเป็นไว้ลำพูนที่ ใครได้จับจะรู้เลยว่ามันเป็นดาบที่แบบ เหมาะมือมากกับน่าใช้มาก นะครับ ด้ามก็ประมาณ10นิ้วเนาะให้ดูว่าใบมันสวยขนาดไหน ด้ามก็10นิ้วอุ้ยกินไป8นาทีแล้ว EP นี้ ใบก็ประมาณ18นิ้วนะครับ17ปลายๆแต่สมัยก่อนเขาก็เรียกดาบ18นิ้วแหละครับเพราะว่า100 กว่าปี คนตีดาบคนอะไรเขาก็ไม่ได้มีตลับเมตรเหมือนปัจจุบันนะเขาอาจจะใช้อะไรที่เทียบเมื่อก่อนผมก็เคยเห็นมันเป็นไม้ฟุตที่เป็น ไม้ฟุตแล้วก็ขีดขีดขีดเอานะ หรือไม่บางทีก็ใช้ตอกมาเทียบเอาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นดาบลำพูนนะครับไว้คนนี้ก็เรียกทรงไว้ลำพูนนะครับก็คือปลายมันจะ เชิดขึ้นแต่ปลายมันจะไม่แหลมแหลมเหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จะเป็นเล่มปลายแหลมอันนี้จะเป็นปลายไว้นะครับ ไว้ก็คือลักษณะปลายที่จะเชิดขึ้นโค้งๆหน่อยอย่างนี้นะครับ เหมาะมือมากนะเล่มนี้ใช้งานได้จริงแบบคล่องแคล่วมาก เล่มที่สอง <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้คันคอ มาชมเล่มไฮไลท์ของเรา นี่ ดูภายนอกก่อนนะครับ ดาบลักษณะนี้ผมรู้สึกจะเจอเป็น ผ่านมือผมนะเล่มที่ตั้งแต่ จับดาบมา น่าจะเป็นพันเล่มละนะครับ เล่มนี้ได้ เล่มที่3นะครับ คือลักษณะเขาจะเด่นมากนะครับเนี่ยอันนี้คือ ดูด้ามนะครับเนี่ย ด้ามใหญ่นะใหญ่มากเต็มกำมือเลยด้ามใหญ่เมื่อเทียบกับดาบเมืองปกติจะด้ามเท่านี้นะครับเทียบไปเห็น เนี่ยดาบเมืองปกติด้ามเท่านี้นะครับเนี่ย อันนี้คือดาบเมืองทั่วไปเลยนะเฉลี่ยเลยนะด้ามเท่านี้นี่คือมิติเดียวกันนะเท่ากันเห็นไหม เทียบยังไงไม่เห็นชัด อย่างนี้เลยอันนี้มิติเดียวกันอันนี้ไว้บนก็ได้ มันจะเห็นชัด เห็นไหมครับใหญ่กว่ากัน ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเนี่ย ดาบใหญ่กว่ากันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ดูนี่ diameter ชัดสำหรับพวกสายช่างวิศวกรนี่ประมาณนี้ ดาบเมืองทั่วไปเนี่ยด้ามจะเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่บอกว่า EP ฝักก็เป็นฝักไม้ประมาณนี้นะครับ อันนี้หวายก็หายอันนี้ตอนแรกมันกาวเต็มฝักนะผมขูดออกก็คือใช้กระดาษทรายขัดออกก็เลยประมาณนี้นะครับ เชือกกับเชือกเดิม นี่ คอดาบมี ตะหวานะอันนี้น่าจะหวายหลุดไปนะครับแล้วก็ท้ายก็จะมี แผ่นปิดอย่างนี้นะครับ ทุกเล่มที่เคยเจอนะครับที่มาสมบูรณ์นะ ดาบแบบนี้ เป็นลักษณะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อ <coughs> ต่อนะครับ ก็ พูดภาพรวมก่อนนะครับคือ ดาบลักษณะนี้เนี่ย ค่อนข้างแยกได้จากดาบที่พบเจอทั่วไป ชัดเจนนิดนึงนะครับจุดที่แยกได้ก็คือด้ามเนี่ยที่ผมบอกว่าด้ามเขาจะใหญ่มากแล้วก็ หวายละเอียดนะครับ จุดสำคัญก็คือ ตวาอันนี้นะครับตวาจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เขาเรียกตวาขอบถ้วย อันนี้คือขอบถ้วยลำพูนนะดาบลำพูนทั่วไปจะมีตวาประมาณนี้ แต่อันนี้ครับเนี่ยให้ดูชัด มันจะมีแผ่น ถ้าเขาเรียก คนที่เล่นหากันในวงการเขาเรียกตวาขอบถ้วยรองแผ่นโลหะนะครับเนี่ย มันจะมีแผ่นโลหะรองอยู่ อีกประมาณ หลายชั้นนะ <coughs> เป็น10ชั้นนะครับมีแผ่นทองแดงด้วยอันนี้สันท้ายเป็นแผ่นทองแดงนะครับ นี่แผ่นทองแดงข้างในนี่ ลองแกะดูแล้วเล่มที่เคยส่งไปบูรณะเป็นตะกั่วนะครับ <coughs> เขา ข้อมูลที่ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับไม่ใช่เป็นข้อชี้ชัดนะที่เขาบอกว่ามันเป็นดาบ <coughs> โทษทีครับทหารลำพูนเพราะว่า ผมเคยทำไป EP หนึ่งแล้วนะว่าดาบทหารลำพูนจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ เป็นตาดอกประจำยามแล้วก็ที่เขาเขียนติดฝักติดปากฝักไว้เขียนว่าทหารเลยเขาก็เล่นหากันว่าเป็นดาบทหารลำพูน แต่ดาบลักษณะนี้เนี่ยมีข้อมูลว่า เป็นงานหลวงหลวงก็คือคนหลวงทำนะครับ คือทำ <coughs> ส่งหลวงนี่แหละหวายจะละเอียดแล้วก็ ตวาตรงนี้จะรองขอบถ้วยนะครับ ทำให้เฉพาะทหาร ที่ ทำให้เฉพาะทหารนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับใช้งานนะครับ มันก็พอเท่าที่เล่นมามันก็พอแยกได้นะครับหมายถึงว่า ลักษณะดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะ เป็นดาบที่ค่อนข้างใช้คำว่าอะไรอ่ะ พิเศษกว่าดาบเมืองทั่วไปที่เป็นดาบลำพูนปกติเนาะอย่างที่บอกว่าเนี่ยด้ามมันจะใหญ่ แล้วก็มีตวารองขอบถ้วยนะครับ แล้วก็ ใบดาบทุกใบเนี่ยผมก็เห็นว่ามันลักษณะค่อนข้างเป็นดาบชั้นดีอย่างเล่มนี้ให้ดูใบดาบ ถือเป็นดาบค่อนข้าง ดีมากนี่ เป็นปลายบัวนะครับเล่มนี้ เป็นดาบปลายบัวใบยาว20 นิ้วพอดีนะครับ สันจั่วประมาณ9 มิลอันนี้สมบูรณ์เลยนะครับเนี่ย รูพวกน็อตยังอยู่ครบนะครับ ถ้าเป็นปลายบัว ถือว่าบัวสวยนะเล่มนี้นะครับมีรอยประทะมาด้วย เล่มนี้ทำไมถึงน่าสนใจนะครับก็คือเล่มนี้เนี่ย พบเจอที่ลำพูนเลยนะครับ แล้วตอนผมซื้อมาเนี่ยคือมี ลุงเขาส่งมาขายเนาะลุงคนนึงแล้วกันใช้คำว่าลุงคนนึงแล้วกัน ผมไม่มั่นใจหรอกผมกลัวเป็นมิจฉาชีพแต่เผอิญ ลุงแกอยากใช้ตังค์เนาะ แกก็คือปกติจะให้ส่งดาบให้ก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งโชว์แล้วกัน ส่งดาบให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะโอนตังค์ให้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดีลุง ท่านบอกว่ารีบใช้ตังค์นะครับเพราะว่ามีความจำเป็น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ลุงมีความจำเป็นก็ถ่ายมา ให้คอ ดูดาบลุงก็คอไม่เป็นนะครับ ก็เลยไปถ่ายวิดีโอมาให้ผมดู เป็นลุงกับป้านะครับ ป้าเป็นคนถ่าย เนาะแล้วก็ลุงก็เป็นคน ยืนถือดาบพร้อมบัตรประชาชน ก็พูดสำเนียงแบบ คนแก่เนาะไม่แก่หรอกก็อาจใกล้ๆ60นั่นแหละลุงนะครับ ผมก็รับซื้อมาไม่ได้มีอะไรไม่ได้ถามด้วยว่า ประวัติเป็นยังไงนะครับก็มาดูมาเปิดดูเฮ้ย มันเป็นดาบลำพูนนี่หว่า แล้วเป็นดาบ ทหารด้วย ก็เลยทักไปถามนะครับว่า ดาบอันนี้มาจากไหน อันนี้สตอรี่แบบเล่าแบบไม่มีน้ำไม่มีนิยายเลยนะก็คือเล่าตรงๆเขาบอกว่าเป็นของพ่อนะครับแล้วก็พ่อตั้งแต่เกิดก็เห็นมาแล้วเป็นคนลำพูนแล้วเป็นดาบของทหารลำพูน ผมก็เอ๊ะ รู้ได้ไงเพราะเขาไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่อะไรเลยครับ เป็นชาวบ้านธรรมดา เขาก็บอกตั้งแต่เนี่ยเขาบอกว่าที่บ้านก็แจ้งมาว่าไม่ใช่แจ้งให้ข้อมูลมาว่าเป็นดาบทหารลำพูน ก็น่าจะเป็นรุ่นดาบของพ่อผมก็ลองไล่ดูบอกเฮ้ยมันไม่ใช่นะ ดาบเล่มนี้อายุ100 ปีถึง150 ปีเนี่ย พ่อน่าจะไม่ใช่ทหารละอาจจะเป็นรุ่นปู่อะไรเงี้ยเขาบอก ก็เป็นไปได้เพราะว่า มันรับสืบทอดกันมาทีเนี้ย ท่านมี ความจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยต้อง จำเป็นต้องออกมาให้อะไรเงี้ยครับ ออกมาขายนั่นแหละพูดง่ายๆก็เลยเฮ้ย มันก็เป็นหลักฐานข้อมูลชั้นต้นแล้วกันเมื่อก่อนที่เราถกเถียงกันเนาะเป็นข้อมูล เบื้องต้นว่าเอ๊ะมันก็มีที่มาที่ไปนะ ว่าสอดคล้องกับที่เราเคยหาข้อมูลกันมาว่ามันตัวดาบลักษณะนี้มันเป็นดาบของ ทหารลำพูนนะครับเพราะอันเนี้ยมาจากชาวบ้านโดยตรงที่ไม่ใช่อยู่ในวงการศาสตราวุธเลยแล้วก็ข้อมูลก็ ไม่ได้เตรียมกันมาท่านเขาก็ให้ข้อมูลมาตรงมากทั้งพื้นเพดาบที่พบเจอที่ลำพูน แล้วก็เป็นอดีต ทหารลำพูนเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังส่วน ข้อมูลที่ผมเล่าที่ผมคุยก็อย่างบอกแล้วจิบกาแฟคุยดาบมันเป็นการคุยนะมันไม่ได้เป็นการฟันธง จะเอาไปดราม่ากันว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันไม่มีหลักฐานอะไรอันนั้นมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรมันไม่มีใครชี้วัดได้ตายตัวแบบ 100% นะครับแต่ว่า วงการเราเล่นหากันแบบนี้ส่วนคุณจะเล่นหาหรือไม่ไม่เป็นไรนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางของนักสะสมก็อาจจะชอบดาบลักษณะนี้ก็เก็บดาบลักษณะนี้ได้นะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับในการเล่นหาดาบเนี่ย คือดาบของเราเนี่ย มันอาจจะมีมูลค่าหลักพันหรือว่าเราถือหลักล้านอยู่ ก็อย่าไปมองที่มูลค่ามากนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้เกิดการซื้อขายให้เกิดกำไรหรืออะไรเงี้ยครับก็ ดาบทุกเล่มมันดีหมดนะครับมันมีคุณค่ามันมีเขาเรียกอะไรมันมีหนึ่งเดียวในโลกนะดาบมันไม่ใช่เหมือนพระเครื่องที่ปั๊มมาได้ทีละหมื่นทีละพันอะไรเงี้ยแต่ดาบมันมีเล่มเดียวจริงๆนะครับเล่มนั้นมันก็มีคุณค่าอยู่ที่ว่า <coughs> เรารักเราชอบเล่มไหนแล้วมันเหมาะสมกับเราไหมอะไรเงี้ยครับ บางคนดาบหวายก็อาจจะมี ความรักความ ผูกพันหรือว่า มีความสำคัญกับเขามากกว่าดาบหลุบเงินหลุบคำด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นดาบของตัวแทนบรรพบุรุษเขาอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นดาบที่เขาจับแล้วเขารู้สึกผูกพันเป็นสัญญาเก่าก็เป็นไปได้นะครับก็ลองค้นหากันดูว่า เราชอบดาบ <coughs> แบบไหนยังไงนะครับ ก็เล่มนี้เดี๋ยวก็ <coughs> คงเป็นเล่มแรกของปีว่าที่จะเก็บสักเล่มหนึ่งนะครับ ก็เก็บนะก็เก็บช่วงเก็บก็เก็บช่วงขายก็ขายนะครับแล้วแต่อารมณ์ <coughs> ค่อนข้างเป็นคนอารมณ์แปรปรวนนะครับ ถ้าบอกเก็บก็เก็บถ้าจะบอกขายก็ขาย <laughs> เนี่ยมันมีร่องรอยการใช้งานด้วยนั้นเนี่ยมีร่องรอยการปะทะอยู่นะครับใบดาบสวยมากให้ดูอีกรอบหนึ่ง รอยชุบคมชัดนะครับปลายบัวชัด ให้ดูหลายๆมุมเนาะก่อนจะ EP นี้ยาวหน่อยนี่ นี่เป็นปลายบัวเนาะบัวเดิมๆเลยนะครับไม่ใช่ บัวที่แต่งปลายที่หลังนะครับ โอเค วันนี้ก็คงคลิปยาวนิดนึงช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่ EP หน้ากับ เอกโขไทยนะครับสวัสดีครับ